บทที่ ยี่สิบห้า ปองพล ถึงแม้ชาลิสาจะเลิกดิ้นแล้ว แต่เธอก็ยังเขินอาย เพราะอารมณ์ในตอนนี้ไม่เหมือนคืนที่ผ่านๆมา แต่เราจะมาใกล้ชิดกันแบบนี้ไม่ได้นะ เราไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย คืนก่อนคุณเป็นคนชวนผมเองนะ ทำไมครั้งนี้ผมจะชวนคุณไม่ได้ ก็ฉันเป็นผู้หญิง ผมก็เป็นผู้ชาย ชาลิสาเลิกลาก หญิงสาวนอนตัวเกรงแข็ง มือข้างหนึ่งของเธอยังพยายามจับแขนของเขาให้หลุดออกจากตัว แต่ชินกฤตกอดรัดเอวของชาลิสาให้แน่นยิ่งขึ้น เสียงลมหายใจของเขาดังใกล้กับใบหูของหญิงสาว ไม่มีคำพูดใดๆระหว่างทั้งสอง จะมีเพียงเสียงของหัวใจที่ดังโครมครามจนแทบเต้นออกมานอกอก อย่าแม้แต่จะคิดนะ ไอชิน ชายหนุ่มได้ยินเสียงในหัวของตัวเองดังลอยขึ้นมา เมื่อจมูกของเขาได้ซุกเข้าที่เรือนผมหอมของชาลิสา จริงอยู่ที่เขาเคยแซวหญิงสาวว่าไม่อาบน้ำ แต่ความจริงแล้ว วิญญาณสาวกลับรักษากลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ติดตัวไว้ได้อยู่เสมอ ชาลิสาเริ่มคลายมือที่พยายามดึงแขนของชินกฤตและเอื้อมไปดึงแขนอีกข้างของเขามาหนุนและประคองตัวเธอไว้ ทำให้ชายหนุ่มรู้สึกแปลกใจกับท่าทีของหญิงสาวที่เปลี่ยนไป เท่านั้นยังไม่พอ คนตัวเล็กในอ้อมกอดยังประสานมือเรียวงามเข้ากับมือใหญ่ของชายหนุ่ม คราวนี้กลับกลายเป็นชินกฤตที่เป็นฝ่ายหยุดนิ่งด้วยความประหลาดใจ อีกใจหนึ่งก็ระแวงว่าหญิงสาวจะมาล้ออีก ถ้าคุณเหงา ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนคุณเองนะ วิญญาณสาวเอ่ยขึ้น ถึงแม้จะไม่ได้มองเห็นแววตาของเธอ เขาก็รับรู้ได้ว่ามันเป็นคำพูดจากใจจริงไม่ได้ประชดประชันอย่างที่ผ่านมา แล้วเขาเองก็จับมือที่ประสานกันไว้แน่น ชายหนุ่มเผลอจูบที่เรือนผมของเธอ และใช้แก้มแนบเข้าไปบนเรือนผมนั้น กลิ่นอายของความเห็นใจและความอบอุ่น กระจายอยู่รอบตัวของทั้งสอง ในค่ำคืนหนาวเหน็บที่แสนยาวนาน ปะคุณ จากตรงนี้ก็อีกนิดเดียวเท่านั้นแหละ ชาลิสางัวเงียสะดุ้งตื่นเมื่อชินกฤตเรียกปลุก และชายหนุ่มก็ดูพร้อมที่จะทางเดินอย่างเต็มที่ คุณลุกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วไม่หิวบ้างหรอ ชาลิสาเริ่มตื่นเต็มตา เธอดันตัวลุกขึ้นและแปลกใจในท่าทางของชินกฤตที่ดูสดชื่น ไม่เหมือนคนที่นอนขดตัวไม่สบายตัวมาทั้งคืน ไม่นะ คุณหิวหรอ เปล่า ไปกันเถอะ ฉันอยากเจอคนที่คุณบอกแย่ๆอยู่แล้ว หญิงสาวเดินตามชายหนุ่มไปตามทางเดินเลียบริมแม่น้ำ ในที่สุดก็เจอบ้านไม้หลังหนึ่ง บริเวณบ้านเป็นสวนดอกไม้เล็กหลากพันล้อมรอบ แทบไม่น่าเชื่อว่าในป่าแบบนี้จะมีบ้านสวยและน่ารักอยู่จริงๆ ชินกฤตเดินไปถึงบริเวณหน้าบ้านไม้ขนาดกลาง ที่ไม่ใหญ่เด่นสะดุดตา แต่ก็ไม่อึดอัดจนเกินไป ที่นี่ทั้งสะอาดและมีข้าวของเครื่องใช้ ทำให้ยิ่งแน่ใจว่าพวกเขามาถูกทางแล้ว คุณปองพลครับ คุณปองพล ชายหนุ่มตะโกนเรียกเจ้าของบ้าน แต่คนตัวเล็กที่ตามมาด้วยกลับตาโต และจับที่ต้นแขนของชินกฤต อะไรนะ เมื่อกี้คุณเรียกใครนะ ชินกฤตหันกลับมา เห็นชาลิสาทำตาโต เป็นแววตาที่บ่งบอกทั้งความประหลาดใจและดีใจระคนกัน ไม่ทันที่ชายหนุ่มจะตอบคำถามแก่หญิงสาว ก็ปรากฏร่างของเจ้าของบ้าน เป็นชายวัยกลางคนรุ่นราวคราวเดียวกันกับลุงสุทิน คุณเป็นใครครับ ผมชื่อชินกฤตครับ เป็นเพื่อนของชาลิสา เจ้าของบ้านที่คุณเพิ่งซื้อไปนะครับ อ๋อ เข้ามาสิ มากินน้ำกินท่าก่อน ชาลิสาจับแขนของชินกฤตไว้อีกครั้ง คราวนี้แววตาของชาลิสาเปลี่ยนไป กลายเป็นน้ำตาคลอเบ้า และเอ่ยกับชายหนุ่มเสียงสั่น ชิน นี่คือคุณลุงของฉันเอง ชินกฤตนิ่งค้าง สมองของเขาพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้ เขาหันขวับไปมองชายผู้ที่ชื่อปองพล ต้องเป็นคนให้คำตอบเรื่องบ้านทิพย์โกศลแก่เขาได้อย่างแน่นอน เสียงน้ำชารินลงในแก้วเซรามิกใบเล็กบนโต๊ะรับแขก กลิ่นของชาดอกไม้หอมอบอวนคลุ้งคลยุง ชาลิสาหลับตาและรู้สึกผ่อนคลายเมื่อได้สูดดมกลิ่นนี้ รู้เส้นทางมาบ้านฉันจากสุทินนี่เอง มิน่าละถึงหาเจอ ชายชื่อปองพลวางเหยือกชาร้อนลง และกล่าวกับชายหนุ่มอย่างยิ้มแย้ม เขาเป็นชายวัยกลางคนที่ดูท่าทางอัธยาศัยดีคนหนึ่ง ทำให้ชายหนุ่มหายเกรงที่จะเริ่มสนทนากับเขา นายมาหาฉันมีธุระอะไรล่ะ มาตั้งไกล ต้องมีเรื่องสำคัญใช่ไหม ปองพลรู้ว่าชินกฤษจะต้องมาด้วยเหตุผลสำคัญบางอย่าง แต่หากสุทินให้ผ่านเข้ามาได้ แสดงว่าชายหนุ่มจะต้องเป็นคนที่น่าไว้วางใจ และไม่มีเจตนาร้ายในการมาครั้งนี้ นายต้องการบ้านหลังนั้นทำไม เจ้าของเขาตายกันหมด นายไม่กลัวหรือไง ผมอยากเก็บไว้ให้ลิสาครับ ปองพลมองหน้าชายหนุ่มอีกครั้ง เขาเปลี่ยนอารมณ์จากเฉยเมย เป็นให้ความสนใจในตัวชายหนุ่มคนนี้บ้าง แต่เขาก็ยังเงียบปล่อยให้ชายหนุ่มพูดต่อไป ถ้านายไม่ขายให้ผม ผมขออะไรสักอย่างนะครับ อะไรล่ะ ปองพลถามสั้นๆ และสบตากับชินกฤษ มือของชายหนุ่มที่ประสานไว้ข้างหน้าบีบแน่น เขาสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนตอบคำถาม ผมขอเก็บของทุกอย่างที่อยู่ในห้องของลิสาเอาไว้นะครับ ชายวัยกลางคนเผยยิ้มออกมา เขาแอบหัวเราะเล็กน้อยก่อนพูดคุยกับชายหนุ่มให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ของผีตายโหง นายจะเอาไปเก็บไว้ทำไม ปกติเขาต้องเผาตามศพไปไม่ใช่หรอ วิญญาณของชาลิสาที่นั่งนิ่งฟังอยู่ หันไปมองชินกฤษด้วยความสนใจ ว่าเขาคิดจะทำอะไรกันแน่ เพราะที่ผ่านมาเขาไม่เคยคุยเรื่องนี้กับเธอเลย ผมชอบ ชอบผลงานของเธอ และอยากเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ครับ ชินกฤษเกือบหลุดปากว่าเขาชอบชาลิสาให้ปองพลรู้ แต่เพียงแค่ผีสาวได้ยินเท่านี้ เธอก็รู้สึกตื้นตันใจ ที่อย่างน้อย ชินกฤษก็อยากทำอะไรเพื่อเธอบ้าง เขาช่างแตกต่างกับจักรวาลเหลือเกิน ชายคนนั้นที่ไม่เคยคิดทำอะไรเพื่อเธอเลยแม้แต่เรื่องเดียว